สวัสดีครับ มาพบกับเซลล์หน้ามนคนเมืองนนท์นะครับ ครับผมเดี๋ยวผมพามาดูเป็นรุ่นแคป Highlander ยกสูงนะครับ รุ่นเกรด L D A ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดียอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้ L D A ก็คือจะมีจอแล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับ เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดา อันนี้ก็ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน ถ้าเป็นสีเมทัลลิกก็จะเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาท จะเป็น เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท สำหรับสีที่มีให้เลือกได้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็สีเทาแลมโบใหม่นะครับ สีดำ แล้วก็สีส้มก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็สีขาวก็ถูกลงไป เจ็ดพัน นะครับ สำหรับในส่วนของกระจังหน้านะ อันนี้ก็คือเป็น two-tone สวยโฉบเฉี่ยวแบบนี้เหมือนเหมือนรุ่น top top ทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของด้านล่างนี่ก็จะมี มีเป็นลายเส้นแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นลาย Kevlar นะ อันนี้เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าใส่ความมานิดนึง ก็จะดูมีดีไซน์เพิ่มนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อม bi แอล อี ดี นะฮะ Daytime Running ของเรานะฮะ แล้วก็จะมีส่วนของไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟตัดหมอกทางด้านล่าง สำหรับรถยกสูงเนี่ยก็จะเรียงเป็นแนวตั้งสังเกตง่ายๆนะครับผม สำหรับ Highlander นะครับ ก็คือเกรด L D A นะฮะ อันนี้คือ แม็กอัลลอย สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ ยางเนี่ยก็คือจะเป็นยาง Bridgestone นะครับ แล้วก็หน้ายางเนี่ยก็คือ สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ก็คือจะดูดุดันแบบนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูออปชั่นภายในรถสำหรับรุ่นนี้กัน ในส่วนของแคปนะฮะ ก็จะเปิดได้แบบนี้เลย ค่อนข้างจะกว้างขวาง เปิดง่ายใช้งานง่ายสำหรับเกรด L D A เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในกัน ก็คือ ที่เห็นดับแรกคือคือเรื่องเบาะ อันนี้คือเป็นลายใหม่นะฮะ เป็นเบาะผ้าพรีเมียมลายใหม่ ซึ่งจะดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ความนุ่มนวลในการนั่ง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเบาะดีไซน์ค่อนข้างจะดีมากนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะฮะ อันนี้เกียร์หก speed นะ ก็คือเกียร์ธรรมดา manual แต่ถ้าใครสนใจเป็นเกียร์ออโต้ อันนี้สำหรับรุ่นนี้ก็มีเกียร์ออโต้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ แต่เพิ่มเงินอีก สี่หมื่น บาท ได้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ ออปชันอย่างอื่นก็ยังเหมือนกันหมด สำหรับจอนะครับผม อันนี้จะเป็นจอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วนะครับ ก็เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะฮะ ก็คือสามารถจะมีภาพโชว์ที่จอตัวนี้ได้เลยนะครับ มีเส้นบอกด้วยนะฮะ เขียวเหลืองแดง อันนี้คือมีเส้นกะระยะในการถอยหลังให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยก็จะมี ฟังก์ชันมัลติมีเดีย ควบคุมวิทยุแล้วก็รับโทรศัพท์ได้ อันนี้ก็คือมี volume ลดเสียงเพิ่มเสียงได้ อันนี้ก็คือดีมาก แล้วก็สำหรับพวงมาลัย อันนี้ก็ อันนี้ option เล็กๆน้อยๆ ดึงและยืดได้ อันนี้ขึ้นลงได้นะฮะ อันนี้ก็ดีมากสำหรับในการนั่งแล้วก็กระชับมากขึ้นในการขับขี่นะครับในส่วนของไฟส่องสว่างกลางคืนนะฮะ ไฟโปรเจคเตอร์ของเรา ตอนนี้เราสามารถปรับตรงนี้ได้นะ มีฟังก์ชันในการปรับ ทั้งหมด สี่ ระดับ เริ่มต้นจาก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวเรามาชมทางด้านท้ายกันนิดนึง ในเรื่องของระบบไฟด้านท้ายนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไฟเขาเรียกว่าไฟ clear lane นะ ก็จะมี แอล อี ดี ล่างบนตรงนี้นะฮะ ก็ เวลากลางคืนเนี่ยก็คือสามารถที่จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยได้มากขึ้น แล้วก็ทำให้รถหลังมาเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับ อันนี้คือสวยด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วยสำหรับไฟแบบนี้นะครับผม